พอดีต้นข้าวว่าเอา
กดไลค์ด้วย
ต้นข้าวเอามายายผมจะเขียนให้
ต้นข้าวเขียนที่นู่นใช่ไหมพ่อ
เขียนที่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 ปู่นคราช
ที่ไหโบราณเนาะ
จ้ะมีอยู่สองคน
เขียนอีกแล้วใช่ไหม
เขียนก็เขียนเลขนี้แหละสองหกเก้าเขา
โอ้โหเขียนเขียน
เขาเขียนลายมือสวยด้วยนะเนี่ย เขียนเลขไทยใช่ไหมส่วนใหญ่
ด้วยอะ
แต่ว่าตอนคลอดเขาอะเหมือนเขาให้โชคให้ลาภเยอะมากเลยอะ
ว่าไงนะงวดนี้อะไรนะ
สองหกเก้า
อะไรนะ
สอง
โอ้ด้วยโอ้ไหนดูหน่อยลูก
มั่นใจมากวันนี้ได้จักรยานแล้วมั่นใจเลย
อ๋อ ได้วงไว้แบบนี้เนาะ
ข้าวอยู่ปไหนครับ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งโอ้โห
โตไปเขาจะเป็นอะไรเนี่ยฮะ
เป็นหนุ่ม
อยากเป็นอะไรนะลูก
อยากเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม
โตขึ้นก็ต้องเป็นหนุ่มสิเนาะ
โตไปต้องเป็นหนุ่มแน่เลย พอเป็นหนุ่มเสร็จก็เป็นคน
แม่ทำไมน้องต้นข้าวทำไมเขียนแต่เลขสามตัว
ไม่เคยแต่ก่อนนะพูดตรงๆเคยเคยถามเขาตอนเขาประมาณสักสองขวบ
อ่าฮะ
อ่าเราเราชอบแบบคือบางทีเนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางทีเราแบบว่าเคยขอเขาไงว่าเออแม่ไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็บอกว่าแม่ขอโชคขอลาภหน่อย คือมันจะมีช่วงหนึ่งที่ที่เขาให้เราก็เราก็ให้เขาวงให้เขาก็เลยชินกับการที่ขอสามตัวใช่เราเคยขอขอเขาสามตัวเขาก็ให้สามตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางทีเคยมีแบบป้าถามนั่งอยู่อย่างเงี้ย ต้นข้าวหวยบอกอะไร พอป้าเขาเดินไปเขาถึงพูดเขาบอกว่าห้าเจ็ดไอเราก็พูดขึ้นห้าเจ็ดมันจะออกเหรอมันไม่เคยออกพอหวยออกมาออกห้าเจ็ดเราก็แบบว่าเออ แต่เคยมีครั้งหนึ่งที่ว่าพ่อเขาเขาให้สามงวดติดกันจำได้ว่าครั้งแรกเขาบอกสามหกเก้าเคยบอกพ่อพ่อเขาตอนนั้นคือยังไม่เลิกกันเนาะเราก็บอกว่าให้ซื้อลอตเตอรี่ดิพ่อเขาบอกว่าไม่ซื้อหรอกเขาบอกว่าเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่มีดวงกับลอตเตอรี่ มันออกจริง ๆ ครั้งแรก เราก็บอกเฮ้ยพี่เอียงมันออกจริงๆเว้ยสามหกเก้า
อ่า
เราก็ว่าเออดวงเราไม่ได้ พอมางวดที่สองจำได้งวดนั้นเขาบอกศูนย์เจ็ดเก้าถ้าจำไม่ผิดนะพ่อเขาก็เลยซื้อมันสับกันแค่นี้มันออกศูนย์เก้าเจ็ด
ของน้องต้นข้าวลูกชายพี่ผมฟังหน่อย
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างในส่วนของตัวเลขอ่ะ
ส่วนตัวเลขครั้งแรก ถ้าจำไม่ผิดเคยขอตอนประมาณสองขวบ
อ่า
คือเราก็แบบขอเนาะแบบเราก็บอกว่าเออแม่ไม่มีเงินหนูขอโชคขอลาภเขาอย่างเงี้ย เราก็ให้เขาเราก็เขียนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าให้
อ่า
แล้วก็เราก็บอกว่าแม่ขอสามตัวนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็วงให้แต่ครั้งแรกน่ะเขาก็ให้สามหกเก้าแล้วมันไปออกเลขท้ายสามตัว แล้วครั้งที่สองเขาให้ศูนย์เก้าเจ็ดแต่มันออกศูนย์เจ็ดเก้าแต่รอบแรกนะพ่อเขาถูกอ่าถูกโต๊ดแล้วก็สองตัว แล้วมารอบสามเนี่ยจำไม่ได้ว่าเขาบอกเลขไปแล้วรู้แต่ว่ามีสี่อะไรสักตัวนั่นแหละ แล้วมันก็ออกลอตเตอรี่อ่าครั้งแรกคือสังเกตว่าพอเขาให้ครบสามงวดเขาก็จะหยุดอยู่ไปประมาณสองสามเดือนเขาก็จะให้ใหม่
ครับ
แล้วมีนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเคยถูกลอตเตอรี่แต่ครั้งแรกที่เขาถูกเนี่ยเขาดึงให้จำได้ตอนนั้นเขาประมาณสองขวบเขาเป็นเหมือนว่าพอเขาไม่สบายเขาก็ให้โชคให้ลาภเรา พาไปหาหมอเราก็บอกว่าเออแม่ไม่มีตังค์นะ เราเขาก็เลยดึงลอตเตอรี่ให้จำได้ว่าเก้าสามเจ็ดครั้งแรกในชีวิตที่ถูกลอตเตอรี่ เขาก็เลยบอกว่าเออเราก็บอกพอมามาดูรางวัลมันออกเก้าสามเจ็ดเราก็มาบอกเฮ้ยฝันไปเปล่าวะเนี่ยแบบดีใจมากเลยคือครั้งแรกที่ถูกลอตเตอรี่ก็เพราะเขาแล้วก็มีตอนเขาประมาณห้าขวบจะหกขวบจำได้ เราก็เหมือนเดิมกลับมาอยู่สุรินทร์เราก็ไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยเราก็บอกว่าต้นข้าวเดี๋ยวจะวันเกิดหนูแล้วนะแม่ไม่มีตังค์เลย
ครับ
เราก็ให้เขาเขียนเหมือนเดิมแหละเขาก็บอกว่าจู่ๆเราบอกว่า
อ่า
เดี๋ยวหนูเขียนให้เราก็บอกเอองั้นพรุ่งนี้ไม่หนูจะให้วันนี้เลยเขาก็พูดอย่างนี้
อ่า ครับ
เราก็ไปเขียนเหมือนเดิมก็เขียน
ขนมปัง
เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเขาก็ให้สามตัวแต่จำได้ว่าวันนั้นเขาให้หนึ่งเก้าหก
อืม
เราก็บอกว่าหวยอะไรของมันวันหนึ่งเก้าหกคือเราก็คิดว่าคงจะไม่ถูกอะคือแล้วทีนี้มันเอะใจเฮ้ยเด็กอะไรวะมันบอกวันเกิดมันมันที่สิบเก้าแล้วมันจะหกหกหกขวบเต็ม
อ่า
อ่ะหนูแต่ว่าดวงที่ว่ามันจะได้นะเราก็ไปเขียนหนึ่งเก้าหกกับหนึ่งเก้าเจ็ดมันออกหนึ่งเก้าเจ็ดนั่นแหละครั้งแรกที่ถูกหวยสามตรงตัวตรงก็เพราะเขาเนี่ยแหละคือเขาหายให้หลายครั้งแต่เราเหมือนดวงเรายังไม่ได้อะ
อ่า
นี่
อ่า
ใช่
นี่
เขาก็
ทีนี้ที่สองสอง
นี่นี่
ใช่เขาคือ
สองสองหกเก้า
กับบางคนนะ
มันไส้กรอก
แล้วมีครั้งหนึ่งตอนที่เขาอยู่กรุงเทพก่อนที่ก่อนที่จะเลิกกับพ่อเขาก่อนที่เขา
บัส บออัด นอบัน บออัดนอ
ครับ
จะมา
ครับ
มีแม่ กับแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละเขาถามว่าตัวเล็ก
บัน
หวยออกอะไร
บอ
เขาบอกว่าหวยออกห้าหกเจ็ด
บอ บออัดนอ
เขาบอกหวยอะไรจะออกห้าหกเจ็ดคือตอนนั้นเขาคือเขาเรียนแล้วเหมือนเขาจะรู้เลขเขาบอกว่าหวยอะไรออกห้าหกเจ็ดแล้วพอพอเลิกกันกับพ่อเขามาส่งมันออกตรง
บอ ดอบอ นอบัน
ตรงตรงอ่ะมีงวดหนึ่งจำได้ไหมที่ออกห้าหกเจ็ดแล้วมันมา
กรอ ก
อ่า
ออกเก้าหกเจ็ด
รอ
อ่า
เออนั่นแหละแล้วเขาก็เสียดายมากเลยบอกโอ้โหเด็กบอกแล้วบอกมันจะออกเลยห้าหกเจ็ดงั้นหนูก็ให้หกสี่ศูนย์เขาว่าอย่างเงี้ย
อ่า
กรอ
คือเขาไม่มีดวงเขาให้แล้วห้าหกเจ็ดออกเต็งๆแล้วเราก็บอกสิกับแม่ไม่บอกนะกับคนอื่นบอก
แล้วงวดวันที่สิบหกเนี่ย สิบหกตุลาหกสามเนี่ยเขาบอกยังแม่
เขาบอกสองหกเก้าแต่ว่า
สองหก
แต่ว่าจะขอเขาก่อนกรุงเทพนี่เพราะว่าเรากะว่าตั้งใจจะขอตอนแรกว่าจะให้ดึงลอตเตอรี่ให้ด้วยซ้ำ
อ่า ลองขอลูกสิ ลองขอลูกดิ อ่า น้องต้นข้าว
ไปไปหยิบไปหยิบไปหยิบกระดาษกับอันนี้มาเร็วแม่ขอหน่อยแม่ไม่มีตังค์เลยแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องไป
เออ
อ่า
เออ
ไป
แม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องแล้วลูก
ไปเร็วไปเอากับปากกากับกระดาษมา
อ่า
เมื่อวานลุงเขาก็ไลน์มาถาม
ไปแล้วนะคะไปแล้ว
อ่าฮะ
ถามว่า
ไปไปเอากระดาษ
ต้นข้าวบอกหวยอะไรบอกเดี๋ยวกลับไปก่อนนะนั่งรถอยู่เดี๋ยวถามหลานให้
อ่า แล้วตอนที่ตั้งท้องน้องต้นข้าวเนี่ย ฝันเห็นอะไรนู่นนี่นั่นไหมฮะ
เคยเคยอ๋อถ้าฝันฝันถ้าฝันเรื่องฝันแต่ก่อนนะเคยคือเคยมีลูกกับแฟนเก่าแล้วสองคน
อืม
แล้วจำได้ว่าก่อนจะท้องเขาเนี่ยฝันว่าได้แหวนอีกวงหนึ่งเห็นแหวนสามวงเรียงกัน
อืม
แล้ว แล้วก่อนจะคลอดเขาอาทิตย์หนึ่ง เหมือนตัวเองข้ามข้ามสะพานไปวัดหนึ่งแล้วก็เห็นคนแบบใส่ชุดขาวอ่ะ
อ่า
เหมือนเขาทำสมาธิแล้วอยู่ตรงใต้ต้นโพ
ขนม
แล้วแต่ในฝันว่าเรายังไม่คลอดใช่ไหมแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาเด็กมาให้เขาบอก
อืม
เขาบอกว่าได้ลูกชายนะ
ครับ
แล้ว ก่อนจะคลอดเขาประมาณอาทิตย์หนึ่งเหมือนเราก็
เลข
อืม
ไม่ได้คิดอะไรแล้วเราเหมือนเราก็สังหรณ์ใจบอกว่าอย่าบอกนะว่าจะคลอดเขาวันออกพรรษา
อืม
เขาก็คลอดออกพรรษาจริงๆ
อ๋อเขาคลอดออกช่วงออกพรรษา
ใช่ วันที่สิบเก้าจำได้สิบเก้าวันที่สิบเก้าเสาร์ตอนนั้นอ่ะขึ้นสิบห้าค่ำใช่เขาออกออกพรรษา
เขาเกิดวันที่สิบเก้าตุลาใช่ไหมเนี่ย
ใช่สิบเก้าตุลาขึ้นสิบห้าค่ำออกพรรษาพอดี
อ๋อ ครับ
ช่วงนั้นออกกับพรรออกพรรษาหนูก็ว่าเออ
อ่า
มิน่าล่ะเราก็ไม่ได้เอะใจเนาะ
เขียนเขียน
เขาเขียนลายมือสวยด้วยนะเนี่ย
ตัวหนังสือไทยด้วยนะ
เขียนเลขไทยใช่ไหมส่วนใหญ่
เขียนเลขไทยด้วยอ่ะ
แต่ว่าตอนคลอดเขาอะเหมือนเขาให้โชคให้ลาภเยอะ
สวยเลย
อืม
มากเลยอะตั้งแต่คลอดเขาอะ
ครับ คือตอน ตอนตั้งท้องเนี่ยฝันว่าเห็น
ใช่เหมือนค่ะ
คนใส่ชุดขาว
ใช่ใส่ชุดขาวอยู่ตรงใต้ต้นโพ
อืม
เหมือนเขาแบบมาปฏิบัติธรรม
อืม
แล้วเราแต่เราก็ยังไม่คลอดหรอกแล้วจู่ๆมีผู้หญิงเอาอุ้มเด็กมาให้เขาบอกเด็ก
ครับ
เขาบอกว่าลูกลูกเนี่ยเป็นลูกผู้ชายนะเขา
เจ็ด
อืม
ว่าอย่างเงี้ย ปากกาติดไหมลูกเอาอันใหม่ไหม
เปลี่ยนอันนี้ไหม
อ๋อ
อันนี้ดีกว่าโอเค
นะแม่ขอนะลูกขอสามตัวแม่ไม่มี
อ่าแม่แม่ขอสามตัวเลยนะคุณแม่อะไรฮะคุณแม่อะไร
แม่ไม่มีลอตเตอรี่แม่ไม่มีตังค์ ชื่อแม่บุ้ง
คุณแม่อะไร
แม่บุ้ง
แม่ชื่ออะไรแม่ชื่อปุ้ง
แม่พี่ปุ้ง
อ่า
อ๋อ
โอ้เจอะไร
ลูกสาวจ้ะ
อ๋อ
ดูลายมือสวย
จอเอะดอเจ็ด
อ่าจดเลย
อ่าเจ็ด
เขาเป็นเด็กฉลาดนะครับ
แปด
อ่า
ก็
แปด
ที่เขาให้นี้ก็ไปบอกแม่ค้าอีกนะเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเขาว่าอร่อยอืย่างนี้เลยเดี๋ยวจะ
อ ม
อืมโอ
บอกเลย
อ่า
เก้้า
ที่บ้านบ้านบ้านอยู่
เจ็ด อ่าตอนนี้เขียนเลขเจ็ดเขียนเลขแปด
เดี๋ยวก็จะเหมือนเดิมนะเขาไม่เปลี่ยนแปลงนะ
เก้าเลขเก้าเขียนสวยๆลูก
อ่าเลขเก้า
ยายตกใจหมดเลยแม่ค้าจะให้ก๋วยเตี๋ยวสิบ กินไม่หมดหรอก
อ่าเลขเก้า
อ่าขอสามตัวแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องพออ่าเลข
แม่ค้าดีใจนะ
เจ็ดแปดเก้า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 
ศูนย์เหรอ
หรือก็อย่าเขียนแบบนั้นนะ
เก้าเก้าสิบ
อ่าก็เก้าสิบ
อ่าเดี๋ยวเขาเขาเขียน ลองดูเขาเขียนอ่า
โอเคนะครับ
อืม
สิบ
อื
โอ้วันนี้ทำไม
อ่า
มคอยดูนะครับว่า
ฟึบอันนี้เขาเขียนอะไรเนี่ยเขาวงไว้แล้ว
สอง วงค่ะ
อ๋อเขาวงไว้
หก
โอ้
อืม
อุ้ย เก้า
อ่ามีเก้าตัวหนึ่งละอ่าเก้าตัวหนึ่งละเออเออ
วงหมดแล้วค่ะ
ไหนวงแล้วยังที่วงวงมีเลขอะไรคะลูก
หนูวงกลมเลขอะไร
เลขอะไรครับ
สองหกเก้า
งวดนี้น้องต้นข้าวให้แม่เลขอะไรให้ให้ให้โชคแม่เลขอะไรครับลูก
สองหกเก้า
อ้าว
ยังพูดเลขเดิม
ยังพูดเลขเดิม
เหมือนเดิมตั้งแต่นู่นแล้วหลัง
อืม
อื
อืม
จากออกไปบอกแม่ค้านี่ก็เหมือนเดิม
ม สองหกเก้า
ว่า ทำไมก๋วยเตี๋ยวอร่อยจัง
ก็บอกว่าเอาเอาจานเล็กสอยี่สิบบาทนะของยายนี่สามสิบ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวอร่อย
อืม ครับ
ผมจะให้นะจะให้โชคนะสองหกเก้าอุ้ยยายก็ตกใจเนาะเอาบอกอีกแล้ว
อืม ครับ อืม
แม่ค้ารู้สึกดีใจมากเลยไม่มีเด็กคนไหนมากินทานก๋วยเตี๋ยวเขาแล้วบอกเลขอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า อืม
บอกอุ้ยให้ถูกนะหนูนะแม่ค้าจะให้สิบถ้วยโอ๊ยผมกินไม่หมดหรอก
อืม
อืมเออไม่เป็นไรกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรแม่ค้าวะแม่ค้าก็ดีใจนะเขาก็ติดก็เลยจูงเขาแขนออกมาก็เลยกลับบ้านตั้งแต่นั้นมาเหมือนเดิมหมดเลยใครถามเขาก็เหมือนเดิม
เลขเดิมเนาะ
สองหกเก้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเออ วันนั้นไปที่อะไรนะ ที่ปู่นคราช ยายกับแม่แม่เอียดก็ไปไปกับเขา ไปถึงปุ๊บ ไปถึงปุ๊บ เขาก็เหมือนเดิมเขียนให้ยายเลยสองหกเก้า
อ๋อแล้วป้าเอียดไปที่นู่นได้เลขอะไร
ไปที่ไหนคะ
ไปที่ปู่นาคราชไห
ที่ปูนคราชนะ
ใช่
เออแม่เอียดก็ไม่ได้ตั้งใจไปแต่ไปเพราะพอดีไม่มีคนพอดีพอดียายที่ที่เจ้าของบ้านเขาจุด
จักรยานมาแล้ว
เขาบอกว่าอย่าเพิ่งนะ ปูแต่ปูก็ทักอยู่เข้าอยู่
อืม
ปูปูก็ทักอยู่นะรู้สึกว่ายายก็บอกว่า <laughs> แค่นี้นะก็บอกเออ แต่ก็เกรงเชื่อไหมว่าน้ำแดงอ่ะ
อืม
ที่ป้าเอียดซื้อมาไม่ได้เปิดเลยพุ่งออกมาเลยน้ำ
อืม
อ๋อ
พุ่งเองจริงเลยคือตอน
ป้าเอียดไปเมื่อไหร่คะ
ไปเมื่อวัน วันอะไรเนาะวันก่อน รู้สึกว่าจะเป็นวัน วันอะไรนะ วันที่ทอดกฐินนี่วันเป็นวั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 นเสาร์ เมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ครับ
เออเมื่อวานวันเสาร์
ไม่ใช่ไม่ใช่จำไม่ได้เนี่ย
อ๋อแต่แต่ของงวดสิบสิบหกตุลานี่เนาะใช่ไหม
จำไม่ได้ที่ นี่แหละจ้ะ แกก็เขียนให้ยายเหมือนเดิมสองหกเก้าเหมือนเดิม
อ๋อของต้นข้าวใช่ไหม
จ้ะ แต่ว่าของของของป้าเอียดก็โผล่ออกไปเหมือนกัน
แต่ของป้า
อืมเลขอะไรของป้าเอียด
หกห้าศูนย์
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 อืม
ค่ะอันนี้รู้สึกว่า กัดไว้อย่างนี้ยายก็ยายนะเพราะไม่มีคนเลยแต่ก็เลยไปซื้อน้ำแดงน้ำแดงมาไม่ได้เปิดนะพุ่งออกเลย คือแกแกทักแกดีใจอะไรโอ้สวัสดีค่ะนะทุกคนเออ
ไม่จะได้
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
จะได้ขับไปเรียนขับไปเล่นแต่ว่าต้องระมัดระวังนะลูก
ไม่อันนี้ยังไม่ปล่อยหรอก
อ่า
จะ
เขายังขับไม่ได้
ถึงปสองแหละจะปล่อย
แต่เฮียเขาบอกว่า
น้อยไง ไปเจอยายพอดีเลย
อ่า
พากันถอดหน้ากากเอ้ยยายทำไมเป็นสาวใครอู้ก็บอกว่าคุณโจ้ฝากเงินให้คุณป้าแล้วนะบังเอิญจริงๆเราก็
อ๋อ
อ่า
อยากไปอยู่แล้วพอตื่นเช้าป้าก็ไปเลย
บังเอิญ
ก็ยายยายกับตาแกบอกว่าแกจุดธูปเรียกไปเอียด
ไปจริงๆอ่ะอยู่ไม่ได้แล้ว
เรียกทุกวัน
แฟนก็บอกว่าอย่าไปเลยไปแหละ ไปแหละพอไปถึงปุ๊บใช่ไหม ก็เอารถมอเตอร์ไซค์จอดปุ๊บก็เกรงไว้อย่างเงี้ย
อ่า
กลัวกลัวกลัว
เข้าเหมือนกัน
ไม่เข้าเข้า
เข้า
เขาเข้าแล้ว แบบว่าเขาต้อนรับแล้วเขาดีใจไง ก็ก็เลยปล่อยเลขเหมือนเดิม
อ่า
ได้หกห้าศูนย์
ไม่
หกห้าศูนย์ของป้าเอียด
ของป้าเอียดหกห้าศูนย์นะเออก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะเลขหกห้าศูนย์พอยายแค่แค่เขียนไว้อะนะเออก็ก็พอดีต้นข้าวว่าเอา ต้นข้าวเอามายายผมจะเขียนให้
ต้นข้าวเขียนที่นู่นใช่ไหมพ่อเอีย
ของผม เขียนที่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 ปู่นคราช
ที่ไหโบราณเนาะอืม
จ้ะ
เขียนอีกแล้วใช่ไหม
มีอยู่สองคน
เขียนอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> เขียนก็เขียนเลขนี้แหละสองหกเก้าเขา
อื
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ม
เขาก็เขาเขียนต่อหน้านั้น
ถ้าเขียนที่นู่นจะ
จะมา
จะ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 
จะ จะแม่น
เออจะแม่นนะ
แต่ว่าพูดถึงให้แม่ค้าที่บ้านบ้านบ้านบึงอ่ะ ที่ที่บ้านบึงนะให้ก่อนปูนคราชอีก ที่ว่าแม่ค้าที่ว่าให้ทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยเขาบอกเลยนะ
เขาจะเอาอะไรมาให้ดูอ่ะ
อร่อยจังเลยแม่ค้าผมจะให้โชคนะไปแตะเขาเหมือนเดิมแล้วก็เขียนให้เขา
อืม
เออ แต่ ก็ก็อยากจะให้แบบไม่ได้สอนไม่อะไรเลยนะก็ถึงเวลาแล้วก็บอกเองเลย
เมื่อกี้ต้นข้าวเขียน
เลขไทย
เลขไทยไปแล้วต่อไปเขียนอาราบิกบ้าง
อ่าหนูจะชอบเลขไหนคอยดู
รู้นะไทยอันไหนไทยอันไหนอาราบิก
นี่ยายยังไม่รู้เลย
กองฉลากเขายังรู้เลย
นี่เรียนจบปวสสูงยังไม่รู้เลยเลขอาราบิก อ๋ออย่างนั้นเลยอาราบิกลูกโอ้โหสวยด้วยเอ๊ะแต่เวลาเขียนการบ้านทำไมไม่สวยเวลาเขียนตรงนี้ทำไมมันสวยอ่ะ
อืม
เขียนดีๆหน่อยเลขห้าหนูอ่ะ
หก
สเต็ปเดิมครับ
สเต็ปเดิมครับ
ไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะมาวัน
เจ็ด
คุณพ่อแกบอกว่าใครมาอีก
แปด
คุณพ่อว่าใครมาวะ
เก้า
นี่ก็รู้
แปดแล้วลูก
สิบ
อ่า
เลขอะไรเลขสิบ ไม่
อืมเอาทีนี้หวยจะออกอะไรลูก
อืม
อืม
มั่นใจมาก
จัด
โอ้โห
เก้า
อันนี้
อืม
ยิ้มด้วยนะ
เออมียิ้มด้วยเว้ยมียิ้มด้วยเว้ยโอ้ไหนดูหน่อยลูก
มั่นใจมากวันนี้ได้จักรยานแล้วมั่นใจเลย
อ่ะไหนถือโชว์
นิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋อ
อ่า
ได้วงไว้แบบนี้เนาะ แล้วที่สำคัญเนาะ
ใช่
น้องต้นกล้า Happy Birthday ให้หนูเลยนะลูก หนูเกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ลุงโจ้จัดให้ครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you เอา Happy Birthday เอาจักรยานมา Happy Birthday ด้วย อ่า Happy Birthday เลยฮะไม่ต้องเป่าเค้กไม่ต้องเป่าเทียนเป่าขนมเลยนะ จะกินอะไรก็กินนะ วันนี้จัดให้ครับ เนี่ยแถมจักรยานอีกคันหนึ่งนะน้องต้นกล้านะ เนี่ยของขวัญวันเกิดน้องต้นข้าวนะ น้องต้นข้าวเกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เพราะฉะนั้น birthday ล่วงหน้านะสำหรับวันที่ สิบเก้า นะ แต่ว่าวันที่ สิบหก ก็ขอให้เลขน้องต้นข้าวได้ออกเนาะ
มากเลยลูกขอบคุณมากๆแล้วแล้ว
ขอบคุณยัง
ไม่รู้
ขอบคุณครับ
ยิ้มไม่หยุดเลย
ขอบคุณครับ
ยิ้มตลอดเลย
อย่าอย่าลืมหนึ่งเก้าเจ็ดมา
เกิดน้องต้นข้าวส่วนใหญ่ก็ออก หนึ่งเก้าเจ็ด มาแล้วเนาะ
หนึ่งเก้าเจ็ดแล้วก็อาจจะแต่ต้องซื้อขึ้นอ่ะหนึ่งเก้าแปดลอง
หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด ใช่ไหมอ๋อหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด เพราะว่าครบรอบวันเกิดทุกครั้งจะมาประมาณนี้
ตอนนั้นบวกเลขบวกเลขได้ใช่ไหม
ได้แล้วได้บวก
มันยังไม่ชัดไงลูก ย้ำย้ำอีกที อืม
ตรงนี้ก่อน
อ่านี่ก่อนอ่าอ่าเอาตามใจลูกตามใจ
เล่นยาออก
อืม
ติ๊กไว้ให้อยู่
อันนี้เลขอะไรครับลูก
เลขหนึ่ง
อ่าเลขหนึ่ง
วันนี้เรามาคัด
เลขหนึ่งเขียนชัด
อ่าเลขหนึ่งชัด
ต้นข้าวนะคะ
อ่า ทีนี้ที่วงไว้คือเลขอะไรครับเนี่ย
สอง
อ๋อเลขสองวงไว้
ไปลูกกินข้าวแล้วไป
ลายมือสวยๆเนาะเพิ่งเห็นเด็กน้อยเรียนปหนึ่งเขียนตัวเลขไทยเนี่ยสองอ่าต่อไป
สาม
สามลายมือสวยๆเนาะอ่าต่อไปเลข
สี่
เลขสี่
อ๋อเขาเขียนเหรอ
เขาเขียนเองเขาเขียนเองตอนแรกเอาปากกาเมอ่า
ใช่
ปากกาเคมี
อ๋อ
ทีนี้ผมก็เลยให้ตุ๊กกี้เอาเมจิกมาให้เขาเขียนให้ใหม่มันจะได้ชัดๆใหญ่ๆไง
เลขที่เขาบอกเขาจะจำนะเขาไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ไม่เปลี่ยนเลขนะ
ไม่เปลี่ยนเลขไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าสุดยอดเลย
ครับอ่าต่อไปเลข
ก๋วยเตี๋ยว
เลข
หก
เลขหก
หกตัวใหญ่แท้
หกตัวใหญ่แท้
ก็หนูเขียนเองนะลูก
พืบพืบอ่าทีนี้
วันนั้นโทรมา
ไงนะงวดนี้อะไรนะ
สองหกเก้า
อะไรนะ
สองหกเก้า
อู้มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนอะลูก
ได้จากมาไหนครับ
หนูไปทำอะไรมามาได้สองหกเก้าหนูไปทำอะไรมา
เออหนูไปทำอะไรมา
ไปขี่
อ่าไหนไหนลองไปโชว์เอากระดาษมาเร็ว
ไปเอากระดาษมา
เขียนเร็วโอ้โหวันนี้มาหาน้องต้นข้าวที่บ้านนะคะ <laughs> บอกเลยสองหกเก้ามาถึง